พอเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง pointer หรือเรื่อง index นะครับของ MyISAM นะครับเพื่อ ให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ โครงสร้างของ MYD เนี่ยผมเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ สมมุติว่า MYD นี้เก็บข้อมูล 2 คอลัมน์นะครับ คือ ID กับ name ID กับ name นะครับ โดยให้แต่ละ record เนี่ยกว้าง 10 ไบต์เพื่อให้คำนวณง่ายนะครับ 10 ไบต์ งั้น record ที่ 1 นะครับ ก็จะอยู่ที่ position 0 กว้าง 10 ไบต์ record ถัดไปก็อยู่ที่เริ่มตั้งแต่ไบต์ที่ 10 เป็นต้นไป ไบต์ที่ 10 11 12 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ record ที่ 2 ก็เริ่ม position เริ่มต้นก็คือ 10 ก็ไล่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าทุก record กว้างเท่ากันหมด ถูกไหมครับ ทุก record กว้างเท่ากันหมด ใน MYI นะครับ ใน MYI ก็จะมี record number อยู่ record number เนี่ยคือบอกลำดับที่เฉยๆ ไม่ได้สัมพันธ์กับ ID นะครับ ไม่ได้สัมพันธ์กับ ID นะครับ เราก็จะบอกว่าแถวที่1เนี่ยอยู่ที่ position ที่ 0 อย่างนี้เป็นต้น แถวที่ 2 อยู่ position ที่ 10 เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะหยิบแถวที่ 5 ผมก็มาอ่าน MYI ก่อน ก็จะบอกว่าอยู่ที่ position ที่ 40 เพราะฉะนั้นเขาก็กระโดดไปที่ position 40 แล้วก็หยิบออกมาเลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องไล่ตั้งแต่ต้นไฟล์ไปถึงท้ายไฟล์ ทีนี้ MYI เนี่ย position ของ record เนี่ยจะมีด้วยกัน2แบบนะครับ position หรือตำแหน่งของข้อมูลเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 แบบ แบบแรกคือ byte offset byte offset คือบอกเลยว่าอยู่ byte ที่เท่าไหร่ อย่างกรณีนี้ก็คือ byte offset นะครับ บอกว่าข้อมูลอยู่ที่ byte ที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าข้อมูลนี้โดนลบไป นะครับ ก็โหว่อย่างนี้ถูกไหมครับ เพิ่งผมสั่งลบไปเบอร์4ก็หาย เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่6 record นะครับ record ที่ 1 อยู่ที่ 0 ที่ 2 อยู่ที่ 10 ที่ 3 อยู่ที่ 20 ที่ 4 อยู่ที่ 40 ที่ 5 อยู่ที่ 50 ที่ 6 อยู่ที่ 60 เพราะฉะนั้นมี6 record อยากจะหยิบ record ที่ 5 ก็หยิบมาเลย อย่างนี้เป็นต้น อยู่ที่ตำแหน่งนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวชี้ไปยังตำแหน่งของข้อมูลจริงๆนะครับ ว่าอยู่ที่ไหน ครับ ทีนี้ กลับมาที่ position นะครับ position ที่ผมบอกเนี่ยมีอยู่ 2 แบบก็คือบอก byte offset คือบอกเลยว่าอยู่ที่ byte ที่เท่าไหร่นะครับ กับบอกเป็น ตัวคูณนะครับ ถ้าบอกเป็นตัวคูณเนี่ยก็คือ จะเป็นแบบนี้ 1 2 3 1 0 1 2 4 5 6 แล้วตัวคูณก็คือ 10 นั้นข้อมูลที่จะจัดเก็บลงไปใน pointer ก็จะเล็กกว่า นะครับ ก็แทนที่จะเก็บ 60 ก็เก็บแค่เลข 6 นะครับ อยากจะรู้ byte offset จริงๆ ก็เอา6คูณ10 ได้ 60 ถูกไหมครับ แล้วก็จะ locate ตำแหน่งได้เลยว่าอยู่ที่นี่ นะครับ นี้การเก็บ 2 ตัวนี้เนี่ย จะขึ้นกับ row format จะขึ้นกับ row format ของ table นะครับ อันนี้จะเรียกว่า fixed row format ส่วนอันนี้จะเป็น dynamic นะเป็น fixed row format จะเก็บ เป็นตัวคูณแทนนะครับ ทีนี้ dynamic กับ row เนี่ยเก็บต่างกันก็จะมีผลกับ จำนวน record ที่เก็บได้ แล้วก็จำนวนขนาดของไฟล์ที่เก็บได้ด้วย 2 อย่างนะครับ ผมสมมุติว่านะครับ pointer size เนี่ยเป็นเลข 2 หลัก pointer size เป็นเลข 2 หลัก เลข 2 หลักที่ใหญ่ที่สุดคือ 99 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า pointer ของผมเป็นมีขนาด 2 หลักนะครับ ข้อมูลที่จะจัดเก็บได้มากที่สุด จะเป็นเท่าไหร่ครับ สมอะไรดีครับ สมคิดครับ สมมติว่าเลขข้อมูลสมคิดนะครับ อยู่ที่ position ที่ 100 ใช่ไหมครับ แล้วบอกว่า pointer size ของผมเนี่ยเป็นเลข 2 หลัก นะครับ ใน dynamic row format นะครับ ใน dynamic row format จะเก็บได้ไหมครับ 70 80 90 100 เก็บได้ไหมครับ เก็บไม่ได้เพราะว่า pointer ของผมเนี่ย ใหญ่สุดคือ 99 นะ dynamic ก็จะ จบแค่นี้นะครับ ได้เก็บข้อมูลได้แค่ 9 record เก็บข้อมูลได้แค่ 9 record เพราะว่า เลขใหญ่สุดคือ 99 เลข 100 เก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้นเก็บไม่ได้ก็คือชี้ข้อมูลแถวนี้ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตารางนี้ก็จะเก็บข้อมูลได้แค่ 9 record เท่านั้นเอง ในขณะที่ถ้าเป็น fixed row format นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเลข เลข 10 นะครับ pointer นั้นจะเก็บเลข 10 เอาไว้ อยากจะรู้ว่าข้อมูลนี้อยู่ที่ไหนก็เอา 10คูณ10 ได้ 100 เพราะฉะนั้นก็จะ locate บรรทัดนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น fixed row format เป็นไงครับจำนวน record จะเยอะกว่านั้น จะเยอะได้ถึง 100 record เลย ตั้งแต่ 0 ถึง 99 นะครับ แต่ในขณะที่เป็น dynamic row format จำนวน record จะขึ้นกับ เอา 99 หารด้วยขนาดของ record 1 record นะครับ 99 คือขนาดไฟล์ที่ใหญ่ที่สุด ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็ชี้ไม่ได้ เอาตีเป็น 100 แล้วกัน เลข100 record นะครับ100 ไบต์แต่ละ record กว้าง 10 ก็ 100 หาร 10 ชี้ได้สูงสุด 10 record อย่างนี้เป็นต้น เพราะถ้าใหญ่กว่ามีจำนวน record เยอะกว่านั้นจำนวนไบต์ก็จะเยอะกว่า 100 ก็ชี้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นเลข 2 หลักเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่ pointer size เท่ากัน pointer size เท่ากันนะครับจำนวน record ที่เป็นไปได้ในตาราง 1 1 เนี่ยจะไม่เท่ากัน จะไม่เท่ากัน ใน Dynamic Row Format จะมีจำนวน record น้อยกว่า จะน้อยกว่าเท่าไหร่นั้นขึ้นกับว่า1 record นั้นกว้างเท่าไหร่1 record กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น Fixed Row Format นั้นจำนวน record มีขนาดเท่ากับจำนวน pointer เลยจำนวน pointer size นะครับ ขนาดของ pointer size อ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามี pointer อยู่ 2 แบบนะครับ แบบเป็นตัวคูณกับแบบบอกตำแหน่งตัวโดยตรงเลยนะครับ MySQL นะครับ MyISAM เนี่ยมี pointer size อยู่ 2 มี pointer size นะครับ เริ่มตั้งแต่2ไบต์ไปจนถึง 7 ไบต์นะครับ ตั้งแต่2ไบต์ไปจนถึง 7 ไบต์ default คือ 6 ไบต์ใน MySQL เวอร์ชันเก่า default คือ 4 ไบต์แต่เวอร์ชันใหม่จะเป็นที่ 6 ไบต์นะครับ 6 2 ไบต์นี่ก็คือ 2 ยกกำลัง 16 1 ไบต์คือ 8 บิตนะครับ 2 ไบต์ก็คือ 16 บิต 2 ยกกำลัง 16 ก็คือ 64K 64K มีความหมาย 2 อย่างนะครับ ถ้าเป็น Dynamic 64K เนี่ย ถ้าเป็น Dynamic Row Format หมายถึงไฟล์ใหญ่ได้ที่สุดที่ 64K ขนาดของไฟล์นะครับที่ 64K แต่ถ้าเป็น Fixed Row Format 64K เนี่ยจะหมายถึง จำนวนแถว มีได้ 66,535 แถว คนละความหมายกันโอเคนะครับ อันนี้คือไซส์นะครับไซส์ของไฟล์เนี่ยอย่าได้ที่ 64K แต่กี่แถวไม่รู้นะครับ กี่แถวไม่รู้นึกออกนะครับถ้าแถวละ 1K ก็ได้ 64 แถว ถ้าแถวละ 100K ก็ได้ 640 แถวประมาณนั้น ส่วน Fixed Row Format ตรงนี้คือ 64K แถว ทีนี้ไฟล์จะใหญ่ได้เท่าไหร่ครับ มี 65535 แถว ไฟล์จะใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ขึ้นกับแต่ละแถวกว้างเท่าไหร่ หากกว้างแต่ละแถวกว้าง 10 ก็ไฟล์ก็ใหญ่ได้ที่ 640K โอเคไหมครับ ฉะนั้น Dynamic กับ Fix นั้นจะเป็นตัวกำหนดขนาดของตารางว่าจะจุได้กี่แถว นะครับจะจุได้กี่แถว ถ้า pointer นั้นใหญ่จนเต็มจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า disk full ทั้งที่ disk อาจจะเหลือที่บานเลย นะครับอาจจะเหลือที่เป็นกิ๊กๆเลยแต่ insert ไม่ลงละ ขึ้นว่า disk full จริงๆแล้วเป็นเพราะว่า pointer ใหญ่สุดใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว เลยชี้ตำแหน่งไม่ได้ก็เลยขึ้นว่า disk full นะครับ นี่คือ pointer ขนาด2ไบต์นะครับ pointer ขนาด2ไบต์ ถ้าเป็น pointer ขนาด3ไบต์ก็2ยกกำลัง24 8 3 24นะครับก็คือ16ล้าน ก็หมายถึงไฟล์ใหญ่ได้ที่สูงสุด16ล้านสำหรับ Dynamic Row Format แล้วก็หมายถึง16ล้านแถว2ยกกำลัง4ก็จะเป็น4กิกครับหมายถึงไซส์ใหญ่ได้ที่สูงสุด4กิกใน Dynamic Row Format หรือหมายถึง 4,000 ล้านแถว นะครับ5เดี๋ยวผมขอคิดก่อน5นี่ได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมต้องไล่บิตดูนะครับ5 8 5 40 มี40 มี40 บิตพอดีเลยนะครับ30 บิตเนี่ยคือ1กิก40 บิตคือ1เทราเพราะฉะนั้น5 บิตเนี่ยก็คือ1เทรานะครับ ก็ไฟล์ใหญ่ได้สุด1เทรานะครับ หรือมี 1,000 ล้านล้านแถวนะครับ1ล้านล้านแถว นะฮะ1กิกคือ1,000 ล้านเทราคือ1ล้านล้านนะครับถ้ามี6ไบต์6ไบต์เนี่ย8 6 48 48 2ก็256 เทรานะครับ หมายถึงมีได้ แค่6ไบต์นะครับ ก็ได้ถึง 256 เทราแล้วนะครับ ปัจจุบันก็คือ แปลว่าปัจจุบันเรา default ที่ 6 ไบต์นะครับ pointer size 6 ไบต์เพราะฉะนั้น ฐานข้อมูลของเรา 1 table 1 table นะครับ ใหญ่ได้สูงสุด 256 เทราพอไหมครับ ฮาร์ดดิสก์จะหามาใส่ยังไม่พอเลย นี่แค่ 1 ตารางนะครับ นี่แต่ละตารางแยกกันไปเลยนะครับ ตาราง 1 ตารางได้สูงสุดเนี่ยพอกินพอใช้เลย แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อน นะครับ pointer size แค่ 4 ไบต์นั่นเอง 4 กิก 4 กิกนี้เต็มได้ 4 กิกนี้ทำได้นะครับ ไม่ยากอะไรที่จะทำให้เต็ม ก็เลยคนสมัยก่อนที่ใช้ MySQL ก็เลยคิดว่า MySQL กระจอก เก็บข้อมูล 4 กิกก็เต็มละ จริงๆแล้ว MySQL นั้น support pointer size ได้ถึง 7 ไบต์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า default เขาที่ 4 ไบต์ทำให้มันเต็มเร็ว พอเต็มแล้วคนก็นึกว่า MySQL จำกัดอยู่แค่นี้ เพราะว่าเขาไม่รู้วิธีขยายจำนวนไบต์ นะครับ เขาไม่รู้วิธีขยาย pointer size ถ้าเกิดมันเต็มเนี่ยเราขยาย pointer size ก็จะ insert ต่อได้ แต่เขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันปัญหานี้นะครับ MySQL เวอร์ชันใหม่ๆ ก็ default มาที่ 6 ไบต์ซะเลย นะ default ไว้ที่ 6 ไบต์เลย รับรองไม่มีปัญหาไม่โดนบ่นแน่นอนนะครับ พอเป็น 7 เป็น 7 เนี่ย 2 ยกกำลัง 8 7 5 6 56 เดี๋ยวทดก่อนนะครับ เพตะ 6 2กำลัง 6 มันเท่าไหร่ 64นี่ก็จะได้ 64 เพตาไบต์ เพตะคือ ล้านล้านล้าน หรือเปล่า กิกะคือพันล้าน อ๋อแค่พันล้านพันล้านล้านเท่านั้นเองนะ64พันล้านล้าน นะครับ ล้านหนึ่งมี0 6ตัวล้านล้านก็มี0 12ตัว พันล้านล้านก็มี0 15ตัวนะครับ โอเค ทีนี้เรา จำเป็นต้องใส่ใจไหมครับ ถ้าเกิดว่า pointer size default เป็น 6 ไบต์ละ โอ้ ไม่มีปัญหานี่ เพราะเก็บข้อมูลได้ตั้งเยอะแยะนะครับ แต่ table ของเรามี 10 แถวครับ ก็หรือ table เรามีไม่เกิน 1 ล้านแถว pointer size ขนาด205 ขนาด 6 ไบต์เนี่ยก็ดูจะเยอะเกินไป สมมุติว่าเราเก็บข้อมูลนักเรียน 10 ปีเนี่ยได้เต็มที่ก็ล้านหนึ่งอะเราเอาทั่วประเทศก็ได้ เอาทั่วประเทศสัก 10 ล้าน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราใช้ pointer ขนาด 6 ไบต์ 6 ไบต์นะครับ มีข้อมูล 10 ล้าน เราจะเปลืองเนื้อที่ไป ขนาด pointer ก็จะเป็น 60 6 คูณด้วย 10 ล้าน ถูกไหมครับ ก็จะเป็น 60 ล้าน โอเคไหมครับ แต่ถ้าเราลด size pointer นะครับ ที่รองรับขนาดข้อมูล 10 ล้านแถวได้ เช่น 3 ไบต์ 3 ไบต์นะครับ จำนวนข้อมูลเท่าเดิม 10 ล้าน เราจะประหยัดไปครึ่งหนึ่ง ประหยัด index ไปครึ่งหนึ่งนะ นี่แค่ index ตัวเดียวนะครับ ถ้าเรามี index มากกว่า 1 ชุด ใน table เดียวกันเรา create index มากกว่า 1 ชุดเนี่ย ก็ยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่ ถ้าเราเลือก pointer size ให้เหมาะสมกับจำนวนข้อมูลของเรา นะครับ ทีนี้โอ้ยประหยัดแค่ 30 เมกเอง เนื้อที่ฮาร์ดดิสก์เราเหลือกินเหลือใช้นะครับ คูณ 10 เท่าก็ยังเป็น 300 เมกก็ยังประหยัดมันประหยัดไปได้ 300 เมกหมอจิ๊บจอยมากนะครับ แต่ index ทุกตัวนะครับจะต้องถูกโหลดเข้าหน่วยความจำ หน่วยความจำเรามีที่จำกัดกว่าฮาร์ดดิสก์เยอะนะครับ การลดขนาด pointer size ให้เล็กลง ก็หมายความว่าเราจะประหยัดหน่วยความจำด้วย นะครับ ประหยัดหน่วยความจำด้วยทำให้มีข้อมูล index ในหน่วยความจำได้เยอะขึ้นในพื้นที่เท่าเดิม พื้นที่เท่าเดิมถ้าเป็น 6 ไบต์สมมุติว่าเก็บ index ได้ 1 ล้านตัว แต่พอเป็นพื้นที่ 3 ไบต์เก็บ index ได้ตั้ง 2 ล้าน 2 ล้านตัวเป็น 2 เท่าทันที นะครับ อันนี้เป็นการ optimize นะครับ เพื่อให้ประหยัดหน่วยความจำแต่ว่าถ้าเราบอกว่าโอ้ข้อมูลเป็นล้านนี่ 10 ล้านนี่เป็นเรื่องไกลเกินจริงนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยก็ดูแลกันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว pointer size ก็จะไม่สนใจก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำระบบที่มีข้อมูลเยอะทั่วประเทศ อันนี้เรื่องพวกนี้เราก็ต้องใส่ใจมากขึ้นนะครับ ถ้าใช้ในโรงเรียนเนี่ยข้อมูลเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับ หรือเรามีความสามารถนะแรมไม่พอเหรอ อัดเข้าไป ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ในระบบที่มีความเครียดสูงเนี่ยคือมีการใช้ memory มาก เราจะต้องลดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ออกไปนะครับ ทีนี้พอ จะพูดถึงการลดขนาด pointer หรือการกำหนด pointer size นะครับ MySQL ไม่มีการกำหนด pointer size โดยตรง คือบอกว่าตารางนี้อยากได้2ไบต์ไม่มีนะครับ แต่จะกำหนดผ่าน option ที่ชื่อว่า max row นะครับ สมมติว่า create table city นะครับ แล้วก็มี spec อะไรก็ว่าไป แล้วก็วงปิดวงเล็บ engine เท่ากับ mysam อันนี้เฉพาะ mysam อย่างเดียวนะครับ เราจะออกกำหนด option ว่า max rows เท่ากับ สมมุติ 10 max row เท่ากับ 10 แปลว่า เราคาดว่าในตารางนี้จะเก็บแค่ 10 row นะครับ แล้วก็ average row size เท่ากับสมมติว่า 20 เป็นการบอก MySQL ว่าแต่ละแถวนั้นจะกว้าง 20 ไบต์แต่ average row size จริงๆ เราไม่ต้องระบุนะครับ เราไม่ต้องระบุ เราจะระบุ max row อย่างเดียวนะครับ ทีนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ table ของเราเนี่ยมี 2 row format ใช่ไหมครับ ก็คือ fix กับ dynamic นะครับ ถ้าสมมุติผมกำหนด i int table นี้จะเป็น fix หรือ dynamic ครับ เป็น fix นะครับ เพราะ int นั้น 4 ไบต์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น average row size เนี่ยไม่ว่าเราจะกำหนดเท่าไหร่นะครับ เขาจะเอาตามค่าจริง อาจจะเป็นเลข 5 หรือเลข 6 นะครับ แต่ไม่ใช่เลข 4 นะครับสมมุติว่าเป็นเลข 5 เพราะฉะนั้น table นี้เป็น fixed row format นะครับ แล้วก็เรากำหนด max row เป็น 10 รวมแล้ว 10 แถวนะครับ แถวละ 5 ไบต์รวมแล้วเป็น 50 ไบต์ถูกไหมครับ50 ไบต์จริงๆ เขาจะดูที่ 10 แถวอย่างเดียวนะครับก็เป็นแปลว่าถ้าตารางนี้เนี่ยเก็บข้อมูลตารางนี้จะใหญ่ที่สุดที่ 50 ไบต์ถูกไหมครับ แถวละ 5 แถวละ 5 ไบต์เก็บได้สูงสุด 10 แถวก็เป็น 50 ไบต์เพราะฉะนั้น ถ้าเรากำหนด hint ไว้ชัดเจนแบบนี้นะครับ MySQL จะเลือกใช้ pointer size ที่เล็กที่สุดที่เก็บข้อมูลขนาด 50 ไบต์ได้ MySQL ก็จะเลือก pointer size เป็น 2 ไบต์ครับ เป็น 2 ไบต์เก็บ 2 ไบต์นี่อ้างอิงตำแหน่งไฟล์ได้ 64K สบายสบาย64,000แล้ว table นี้เป็นเท่าไหร่เองครับ 50 ไบต์เท่านั้นเองฉะนั้น MySQL จะรู้ว่าควรจะใช้ pointer size แค่ 2 ไบต์ก็พอ ไม่จำเป็นต้องใช้ 6 ไบต์เหมือนเดิมละ ใช้ 2 ไบต์ก็พอเก็บข้อมูลพวกนี้ได้หมดแน่นอน ถูกไหมครับ แต่คำว่า max row เท่ากับ 10 เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเก็บได้ 10 ไบต์เก็บได้แค่ 10 แถวนะครับ เก็บเป็น100แถวก็ยังได้ เพราะ max row นี้ใช้คำนวณ pointer size เท่านั้นเอง ว่าควรเป็น2ไบต์นะครับควรเป็น2ไบต์ table นี้ก็จะจุข้อมูลได้มากกว่า10แถว จุข้อมูลได้ทั้งหมดกี่แถวครับ 64K แถวก็คือ 60,000 แถว 65535 แถว นะครับถึงแม้เราจะบอกว่า max row เท่ากับ10ก็จะเก็บได้เป็นหมื่นอยู่ดี โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้า table นี้เป็น dynamic นะครับ varchar มี name มี info นะครับเป็น varchar ขนาด 5,000 นะครับ ผมกำหนดว่า max row เท่ากับ 20 ผมกำหนดว่า max row เท่ากับ 20 นะครับ ฉะนั้นแต่ละแถวเนี่ย แต่ละแถวจะมีขนาดเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ 5,000 แถว 5,000 ไบต์แล้วกันเอาง่ายๆแต่ละแถว 5,000 ไบต์นะครับมีทั้งหมด 20 แถว ก็เท่ากับ 100,000 พอเรา create table แบบนี้นะครับเขาก็จะเอา varchar สูงสุดที่เป็นไปได้คือ 5,000 บวกกับ int คำนวณมาได้ประมาณ 5,500 แต่ผมปัดง่ายๆว่าเอา 5,000 แล้วกัน 1 แถวใช้เนื้อที่ 5,000 ไบต์
บ้านมีกุญแจเหรอ
นะครับแล้วก็เราบอก max row เท่ากับ 20 max row เท่ากับ 20 นะครับ
ย้ายไปตรงกลาง
เพราะฉะนั้น
ฮะ
ไม้เราคำนวณออกมาแล้วว่าต้องไฟล์นี้จะใหญ่ที่สุดที่ 100,000 ไบต์ ไฟล์นี้นะครับจะใหญ่ที่สุดที่ 100,000 ไบต์ ไม้เราก็จะเลือก pointer ที่เล็กที่สุดที่ครอบคลุมข้อมูลขนาด 100,000 ไบต์ เขาก็จะเลือกอันนี้ครับ pointer size ขนาด 3 ไบต์นะครับ
เก่าตัวล่าง
เพราะว่า 2 ไบต์นั้นครอบคลุมแค่ 60,000 เท่านั้นเอง 64,000 นะครับ 65535 นะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม้เราจะเลือก pointer size ขนาด 3 ไบต์นะครับ เช่นเดิมผมถามเช่นเดิมจะเก็บได้ข้อมูลได้กี่แถวครับ เก็บได้เรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม 16 เมก
หากุญแจไม่เจอ
นะครับ 16 เมกนะครับก็คือเอา 16 เมกมาหาร 16 เมกนะครับมาหาร
เริ่มค้างหลายวันแล้ว
ข้อมูล 1 แถว 1 แถวคือ 5,000
ถามว่าจะไลฟ์ได้เองเขาแบบก็
ใช่ครับ อาจจะไม่เต็ม 5,000 แต่ว่าคิด worst case
แจเก่า
นะครับ คิด worst case นะครับ ก็คือทุกแถวเนี่ยเขามีข้อมูลเต็มหมดเลย
เอากุญแจเก่ามา
16 หาร 5,000 ได้ เอาสมมุติประมาณ 3,000 เท่าไหร่เนี่ย ประมาณเท่านี้แล้วกันก็อาจจะ ประมาณ 32,000 แถวนะครับทั้งที่เรากำหนดว่า max row เท่ากับ 20 แต่ก็เก็บข้อมูลได้เป็นหมื่นนะครับ ทีนี้มีคำถามว่าจริงๆแล้วแต่ละแถวเราไม่ได้เก็บเต็ม 5,000 นะครับ
ไม่ได้มากกว่านี้
น้อยมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะเรา limit ที่ 5,000 แต่ปกติเรา info เนี่ยอาจจะเก็บแค่100ตัว 200 ตัว แต่เราเผื่อไว้ถึง 5,000 นะ 2,000 ก็เก็บได้100เดียวก็เก็บได้ มันกว้าง แคบไม่เท่ากัน นะครับ ถ้าอันนี้เป็น Dynamic Row Format นะครับ เราไปกำหนด average row size hint เอาไว้ hint ไหมแล้วว่าเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 1,000 ไม้เราก็จะเอาเลข 1,000 นี้มาใช้ในการคิด เอา 1,000 คูณ 20 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 20,000 20,000 พอคูณได้ 20,000 ปุ๊บ ก็มาพิจารณา pointer size ก็จะเหลือแค่ 2 ไบต์เท่านั้นเอง นะครับ เหลือแค่ 2 ไบต์เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราใส่ average row size ลงไปเนี่ย นะเขาคำนวณออกมาได้ 2 ไบต์ ซึ่งก็จะทำให้ไฟล์ใหญ่สุดที่ 64K นั่นหมายความว่าอาจจะเก็บได้ไม่ครบ 20 แถวก็ได้นะครับ ถ้าทุกแถวเต็ม max หมดเลย โอเคไหมครับ แต่เราดูค่าเฉลี่ยแล้วประมาณ1,000ตัวอักษร เราก็ hint ไปเลยเพื่อให้ pointer size เล็กลง นะครับ แต่อาจจะเก็บไม่ถึง 20 แถวตามที่เราเซตไว้ ถ้าทุกตัว 5,000 5,000 หมด อ่ะสรุปอีกทีนะครับ ถ้าเป็น Fixed Row Format เนี่ย เขาจะดูที่ max row อย่างเดียว แล้วเอา max row เนี่ยไปดู pointer size ได้เลย ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าแต่ละแถวเนี่ยกว้างเท่าไหร่ นะครับ ถ้า ตรงนี้กำหนดไว้1 1 5,000 นะครับ ถามว่าอันนี้ต้องใช้ pointer size กี่ไบต์ครับ ถ้าตรงนี้เป็น char สมมุติ char ได้ถึง 5,000 จริงๆ char ไม่ได้ 5,000 นะครับ โอเค ถ้าอันนี้เป็น Fixed Row Format ใช่ไหมครับ Fixed Row Format ผมกำหนด max row เท่ากับ 5,000 สมมติว่าแต่ละแถวใช้เนื้อที่ 5,000 5,000 ไบต์ถามว่า 5,000 คูณ 5,000 ได้2ล้าน5อ่ะ2ล้าน5นะครับ จะต้องใช้ 2 ไบต์3ไบต์4ไบต์ครับ ใช้ 2 ไบต์ถูกต้องครับ เพราะไม่ต้องไปคูณมัน
5,000 คูณ5,000 25 ล้าน
25 ล้านใช่ไหมครับ อ่ะ ต้องใช้ 3 ไบต์หรือ 4 ไบต์ครับ
5 ล้าน 4 ไบต์ 4 ไบต์
คำตอบคือไม่ต้องคูณครับ คูณเนี่ยเป็นตัวหลอก เพราะว่าถ้าเป็น Fixed Row Format จะดูที่จำนวนแถวครับFixed Row Format จะดูที่จำนวนแถว เรากำหนดจำนวนแถวไว้ 5,000 5,000 เนี่ยไม่เกินก็ใช้แค่2ไบต์แต่พอเป็น Dynamic มันจะกลายเป็นจำนวนไซส์ของไฟล์แทน เพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกใช้ pointer หมายที่เราจะเลือกใช้ pointer size ขนาด4ไบต์ แต่ถ้าเป็น Fixed Row Format ก็จะเหลือแค่2ไบต์
แล้วถ้าปกติเราไม่ได้กำหนดเลยมันก็จะ
ไม่กำหนดเลยก็คือ default ครับ6ไบต์ไม่ว่าจะตารางใหญ่ตารางเล็ก นะครับคือ6ไบต์เผื่อไว้เลย
คือถ้ากำหนดไม่เลย
ใช่ครับเรากำหนดเพื่ออะไรครับอีกทีหนึ่ง
ลดขนาด memory นะ
แล้วขนาด memory ที่ใช้นะครับ ก็คือเป็นการปรับจูนนะครับถ้าเรามีข้อมูลน้อยๆหมื่นแสน อาจจะไม่ต้องซีเรียสพวกนี้นะครับ ถ้ามีเป็นล้าน10ล้านเนี่ย ลดขนาด pointer size ได้ก็จะช่วยหน่วยความจำได้นะครับ หรือมีข้อมูลไม่เยอะนะครับระดับแสนระดับล้านเนี่ยแต่ว่ามี index เยอะ มี index เยอะนะครับมี index 3ชุดก็เบิ้ลเป็น3เท่านะครับในตารางเดียวเพราะฉะนั้นการลด pointer size ก็ช่วยลด memory ได้มากพอสมควรนะครับ เอาละเดี๋ยวผมให้ทำ lab นะครับ lab สั้นมาก lab สั้นมากนะครับ ก็ให้เวลา 15 นาทีพอนะครับเพราะว่าเป็น lab ง่ายๆเผื่อบางคนพิมพ์ตามผมไม่ทันจะได้มีโอกาสพิมพ์ตามตอนนี้นะครับ ก็ lab 8-A ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ 8-B ตรงท้ายบท my exam นะครับ